จ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ยายสิพามาหาแนวกินเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ยายเห็นน้ำบกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ บวกเก่าบวกเดิม บวกเพิ่นนั่นงมมาแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วยายสิพาไปเบิ่งว่าสิได้บ่ได้ นี่จ้ะ สาบวกน้อยๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ มีบ่น้อจ้ะ งมเบิ่ง ยายสิยินแต่เพิ่นดี โอ้ นี่จ้ะ ปลาเข็งน้อย นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ เห็นบ่จ้ะ เพิ่นเสียนเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้อีกแล้ว เห็นบ่จ้ะ นะ แล่นไปแล่นมา แล่นไปแล่นมาบ่เห็นจ้ะพี่น้อง โอ้ ตัวหนึ่งจ้า <laughs> ตัวหนึ่งจ้านี่ นี่จ้ะ เอาไปปิ้งกินกับตำบักถั่ว นี่จ้ะ ได้เห็นตัวหนึ่ง เห็นบ่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ บ่จ้ะ ได้สี่ห้าโตแล้วจ้ะพี่น้อง สองโตจ้ะ งมปลาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ บ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ก็หานำขี้ตมเลยจ้ะพี่น้อง นี่ทะลุนไหมจ้ะ นี่ยายสิเบิ่งบวกนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ได้สิ ยายสิวิดก่อน บ่ได้ให้ตอนเบิ่งตอนวิด จับปลาจ้ะพี่น้อง หาปลาขอนเนาะจ้ะ ปลาน้ำบกจ้า ก็บ่บกปานใดดอกจ้า วิดเอา จ้ะ ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้โห จ้ะ มาหาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะ บ่แม่นหากินแต่ผู้ชายผู้หญิงก็หาได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ผู้ชายนี่บ่สู้ยายเด้อจ้ะ หากิน ยายไปผู้ยายก็ไปเด้อจ้ะพี่น้อง เรื่องหากินน่ะว่าซะหนึ่งละ โอ้โห นี่จ้ะ หมานละจ้า เพิ่นสิดูตมเนาะจ้ะ ปลาเข็ง วิดไปนำ จับไปนำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนะ บ่จ้ะนะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นตอนสรุปผลงานเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายหาปลาก่อนจ้ะ มาเบิ่งยอดหมานของยาย ยายสิเทให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้เป็นปลาค่อสองตัวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จอยหมานก็หมานอยู่เด้อจ้ะ เนี่ยยายสิล้างให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ ล้างออกงามบ่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ วิดปลาตามหนองหน่อยๆ จ้ะพี่น้อง หมานพอได้กินได้อยากอยู่จ้ะ ได้ปลาค่อสองตัวกับปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆ เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ ทุกติดตามจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเนาะจ้า ถ้าลุ้นมื้อหน้าจ้ะพี่น้อง